อยากให้แก้แล้วไม่ใช่ต้องมาแก้ทุกปีแต่แก้แล้วเป็นการแก้ทั้งระบบแบบยั่งยืนด้วยค่ะ
อืม ค่ะ
ที่พิจิตรเนี่ยนะ คนเดือดร้อนนะ จังหวัดอื่นๆคนเดือดร้อนแต่ที่พิจิตรเนี่ยนะมีปัญหาเรื่องของโรคเถาแตงโมแห้งระบาดด้วยนะคะก็มาจากช่วงที่เป็นฤดูแล้งแบบนี้นะกำลังจะเข้าสู่ฤดูแล้งนะคะที่ชาวสวนแตงโมในหมู่ 6 ตำบลหนองปล้องนะอำเภอวังไซพูนจังหวัดพิจิตรก็ต้องรีบไปเร่งฉีดยาป้องกันโรคเถาแห้งนะคะที่กำลังระบาด ส่งผลกระทบต่อต้นแล้วก็ผลของแตงโมนะคะ ที่ทำการปลูกพืชใช้น้ำน้อยนะคะ ทดแทนการหารายได้จากการปลูกข้าวเนื่องจากน้ำน้อยไม่สามารถทำนาในช่วงหน้าแล้งได้ค่ะ
ค่ะซึ่งโรค เถ้าแห้งนะคะมักจะเกิดกับแตงโมค่ะซึ่งแตงโมเนี่ยเขากำลังจะออกผลละในช่วงนี้ก็พอโรคนี้เกิดขึ้นทำให้ต้นนั้นเหี่ยวตายไปก่อนที่จะเก็บผลผลิตได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งลักษณะของมันนะคะของโรคเถ้าแห้งเนี่ยก็คือใบแก่ที่อยู่โคนเถาแตงจะเริ่มเหลืองแล้วก็เหี่ยวตายไปก่อนหลังจากนั้นนะคุณผู้ชมมันก็จะลามไปเรื่อยๆจนไปถึงปลายเถาแล้วก็มักจะเริ่มเหี่ยวจากแขนงใดแขนงหนึ่ง
ค่ะ
อีกไม่นานเนี่ยอย่างในมือของเกษตรกรชาวนี้มันจะลามไปทั้งต้นเลยแล้วมันก็ส่งผลต่อลูกแตงโมด้วยต้นเดียวไม่พอมันลามไปต้นเพื่อนๆด้วย
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นะคะในต้นรอบข้างด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ที่เกิดขึ้นแบบนี้เป็นเพราะว่าอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนทำให้มันเกิดเชื้อรานะคะแล้วก็เจ้าเชื้อรานี้เนี่ยมันอาศัยอยู่ในดินแล้วก็ทรายซึ่งเป็นกรดการที่ปลูกแตงโมติดต่อกันมาหลายปีเนี่ยโรคนี้ระบาดบ่อยที่สุดค่ะชาวสวนเขาก็เลยต้องเร่งฉีดยาป้องกันการแพร่ระบาดนะคะเพราะว่าในช่วงตรุษจีนเนี่ยแตงโมก็ถือว่าเป็นผลไม้มงคลอีกอย่างหนึ่งนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มีราคาขยับขึ้นสูงด้วยค่ะ
ค่ะแต่ว่าต้องรีบนะคะรีบเข้าไปแก้ปัญหาเพราะไม่งั้นเดี๋ยวราคาจะตกต่ำนะคะ ไปต่อกันเรื่องของผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะคะตอนนี้มีการไปพบกากของเสียสีดำคล้ายก้อนน้ำมันดิบ ถูกคลื่นซัดกระจายเกลื่อนชายหาดสมิลาจังหวัดสงขลานะคะส่วนใหญ่ก็เป็นขนาดเล็กแล้วก็ขนาดกลางค่ะคุณรังสีมา
ค่ะ
แล้วก็กำลังจะขยายวงกว้างเพิ่มขึ้นทั่วทั้งชายหาดสมิลาที่จังหวัดสงขลาอันนี้เป็นภาพที่นักท่องเที่ยวประชาชนที่นั่นเขาก็ไป สำรวจดูนะคะ
ค่ะก็
ก็จะพบแบบนี้แหละไม่คืออะไรนะ
มันเหมือนเป็นก้อนน้ำมันหรือเปล่าก็ยังไม่มีการเข้าไปตรวจสอบที่ชัดเจนเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ค่ะ
หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะชาวบ้านเขาก็สงสัยกันแล้วก็นักท่องเที่ยวที่ไปบ่อยๆนี่ก็พอเดินลงไปเล่นแล้วก็พบว่าเอ๊ะมันมีกากเหล่านี้กระจายอยู่ทั่วทุกบริเวณเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วเมื่อโดนแสงแดดร้อนๆที่แผดเผาลงมาในช่วงกลางวันเนี่ยเจ้าของเหลวที่เป็นก้อนสีดำๆนี้นะคะก็จะกลายเป็นของเหลวข้นคล้ายๆกับคราบน้ำมันเครื่อง
ค่ะ
นะคะเวลาที่เรา ทำน้ำมันหกเนี่ยน้ำมันเครื่องสีดำๆหกเนี่ยจะเห็นว่ามันเป็นคราบๆสีๆนะแล้วเวลาโดนน้ำนี่จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะพอลงไปเล่นลงไปเดินลงไปสัมผัสติดมือติดเท้าล้างออกไม่ได้ค่ะต้องใช้น้ำมันล้างออกถึงจะได้นะคะก็เรื่องนี้เองทำให้มี ชาวบ้านเนี่ยเขาก็เนี่ยเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เข้าไปเก็บมาดูกันนะคะเกิดขึ้นทั้งบริเวณชายฝั่งของจังหวัดสงขลาตั้งแต่อำเภอระโนดยาวไปจนถึงอำเภอเมืองสงขลาเลยนะคะก็จะพบก้อนแบบนี้เช่นเดียวกันค่ะชายหาดนี่ตอนนี้นับว่าสกปรกมาก
ค่ะ อืม
ถ้าอากาศเย็นๆเป็นก้อนๆยังพอเก็บง่ายไง
ค่ะ
แต่พอแดดร้อนๆปุ๊บมันละลายนะคะ
ค่ะ
ก็ทำให้ชายหาดสกปรกมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ
อืม
ทางเทศบาลนครสงขลาถ้าได้ยินข่าวนี้แล้วนะคะชาวบ้านนักท่องเที่ยวเขาฝากมาค่ะว่าให้จัดส่งเจ้าหน้าที่ออกไปสำรวจพื้นที่หน่อยว่าตลอดแนวชายหาดเนี่ยควรจะแก้ปัญหานี้อย่างไรค่ะ
ค่ะต้องฝากเทศบาลดูด้วยนะคะอ้าวนี่ตอนที่
อื ม
เป็นเหมือนเมือกๆอะค่ะแบบ เป็นคราบน้ำมันนะดิฉันดูแล้วก็น่าจะอย่างนั้นนะคะ
นะคล้ายๆนะคะคุณนยา
ค่ะบางภาพที่ทีมข่าวส่งเข้ามาเนี่ยเป็นเหมือนแบบเมือกนะคะของเหลวเป็นคราบน้ำมันแล้วแบบเป็นยางๆเลยนะคะ
อันนี้ฉันนึกถึงยางมาต่อยไหม
ซึ่ง ใช่คล้ายๆนะคะก็เต็มชายหาดนี้ไปหมดเลยนะคะจริงๆไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วนะคะเป็นพื้นที่ที่
ค่ะ
จุดท่องเที่ยวด้วยอะไรด้วยก็
มันยาวเหมือนกันนะ
เทศบาลนะคะต้องเร่งเข้าไปตรวจสอบเลยอาจจะให้ กรมควบคุมมลพิษหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบมาสำรวจมันมาจากไหน
ค่ะ
คืออะไรมาจากไหนแล้วต้องรีบเข้าไป แก้ไขว่าแถวๆนี้แหละนะคะมาใกล้ๆแถวๆนี้แหละน่าจะมีโรงงานหรือเปล่า
อืม ค่ะ
หรือใครนำของเสียนะคะ
เออ
ที่เป็นมลพิษมาทิ้งไว้
ค่ะต้องเข้าไปดูนะคะเพราะว่าที่ทางผู้สื่อข่าวที่รายงานมาว่าถ้าลงไปโดนแล้วเนี่ยล้างไม่ออกถ้าโดนเสื้อผ้านี่ก็ไม่ต้องพูดถึงนะทิ้งอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นะช่วงนี้มีเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมค่อนข้างเยอะรายการสู้กับภัยเราเองนะคะก็ไป ตรวจสอบนะคะเรื่องของภัยสิ่งแวดล้อมมากมายนะนำข่าวเนี่ยมาเล่าแล้วก็พยายามเข้าไปนะคะตรวจสอบเรื่องต่างๆในพื้นที่ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นมลพิษทางอากาศที่เป็นข่าวเป็นคราวขึ้นมานะคะหรือว่าเรื่องของมลพิษขยะเนี่ยปีนี้เยอะเหมือนกันนะคะซึ่งวันนี้นะที่จังหวัดอำนาจเจริญเองนะคะหลังจากที่ชาวบ้านที่นั่นเขาก็
ค่ะ ค่ะ
มาร้องเรียนเรื่องของแมลงวันสร้างความรำคาญนะคะแล้วก็กลัวว่าจะเกิดโรคระบาดนะคะในขยะที่อยู่ในเมืองแต่ว่าทางนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญนะคะก็ได้มีการบอกว่าจะแก้ปัญหานี้ละนะคะโดยที่จะเข้าไปลงนามร่วมมือกับนายก กับกรรมการนะคะบริษัทหนึ่งชื่อ AEC นะคะ Advanced นะคะ Construction and Engineering จำกัดให้เข้ามาดำเนินการบริหารจัดการขยะมูลฝอยเพื่อเปลี่ยนแปลงเป็นพลังงานค่ะ
ค่ะซึ่งขยะที่นี่นะคะก็มีการเข้าไปตรวจสอบแล้วก็เฉลี่ยพบว่าในเทศบาลเมืองเนี่ย มีเทศบาลตำบลทั้งหมด56แห่งพบว่ามี ขยะนะคะ 10-15 ตัน 1 ตันก็1,000 กิโลแล้วนะ โดยเทศบาลเมืองมีการเอาไปฝังกลบค่ะ
ค่ะ
ที่บริเวณป่าดงสีบู ซึ่งก็ห่างออกไปเพียงแค่ 15 กิโลเมตรเท่านั้น
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยประสบกับปัญหาแรงงานในการฝังกลบ
ค่ะ
คือแรงงานในการเอาไปฝังเนี่ยอาจจะมีไม่เพียงพอ
ค่ะ
ทำให้ชาวบ้านร้องเรียนมานะคะว่าพอเอาไปฝังไม่เป็นเรื่องเป็นราว มัน ไม่เป็นระบบไม่ได้การจัดการที่ดีมันมีกลิ่นเหม็นค่ะ แล้วก็มีแมลงวันเป็นจำนวนมากเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งบางครั้งเนี่ยถ้าคือแมลงวันเราอาจจะพบเห็นทั่วไป
ค่ะ
แต่ถ้ามันตอมแม้กระทั่งตอนเรานั่งทานข้าวเนี่ย
อืม
มันก็น่าจะดูไม่ปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
ชาวบ้านบางบ้านเนี่ยถึงกับต้องกางมุ้งในการนั่งทานข้าวกันเลยทีเดียวทำให้ประชาชนก็คิดว่าน่าจะมีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอน ถ้ายังคงได้รับการตอมอย่างนี้ต่อไป
อืม
คิดว่าโรคระบาดนี่น่าจะกลับมานะคะ ทางบริษัท AEC เนี่ยเขาก็มีปัญหามีประสบการณ์ค่ะ ในการแก้ไขปัญหาขยะก็เลยเข้ามาตรวจสอบ แล้วก็คิดว่าขยะที่มี 10-15 ตัน มันน่าจะเอาไปปรับเปลี่ยนเป็นพลังงานได้นะคะ แต่ว่าการทำในครั้งนี้ต้องใช้เงินใช้งบประมาณในการลงทุนกว่า 1,000 ล้านบาทค่ะ
แล้วที่สำคัญนะคะต้องเป็นระบบที่ยืนยันได้จริงว่าจะ
อืม
เป็นระบบปิดที่สามารถนะคะป้องกันนะคะเชื้อโรคต่างๆนะคะ แล้วก็อยู่ร่วมกับชุมชนได้ด้วยเพราะว่านี่ห่างจากชุมชนไม่ไกลนะคะ
ใช่ ค่ะ
ห่างตัวจังหวัดไปประมาณ15กิโลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ 15 กิโลเมตรเท่านั้น
อ่า
ถ้าบอกว่าจะตั้งเป็นโรงงานแปรรูปขยะให้เป็นพลังงานก็ต้องดูอีกนะ ว่าจะปล่อยควัน ปล่อยของเสีย ปล่อยน้ำอะไรออกมา
อืม ค่ะ
ให้ชาวบ้านได้เดือดร้อนกันอีกหรือเปล่านะคะ
ค่ะอันนี้ยังพอคุยกันได้นะคะในส่วนของจังหวัดอำนาจเจริญนะคะชาวบ้านเองก็คงจะเดี๋ยวรอดูซิว่าทำได้จริงไหมให้อบจเนี่ยนะคะเป็นคนควบคุมนะคะเพราะในฐานะ
อืม
ว่าจ้างนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องควบคุมให้ดีเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยคนเดือดร้อนคือชาวบ้านและนี่สื่อมวลชนเขาก็ไปดูกันนะคะไม่ใช่ว่า ก่อนหน้านี้จะมีประเด็นที่แบบเป็นปัญหาแล้วถึงไปร้องเรียนเกิดปัญหาขึ้นมานะอบจละเลยในบางพื้นที่เนี่ย
ค่ะ อืม
ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นแล้วก็ไปแก้กันทีหลังนะคะ
มาดูเรื่องตรุษจีนกันบ้างไหมคะคุณนยา
ใช่ค่ะใกล้แล้ว
ช่วงนี้ก็ใกล้แล้วนะคะคุณนยาไหว้เจ้าไหมคะเนี่ย
ค่ะวันอาทิตย์ใช่ไหม ปกติที่บ้านดิฉันไหว้ค่ะก็ไหว้บรรพบุรุษแล้วก็ไหว้เจ้าแล้วก็มีการทำอาหารปกติอยู่แล้วนะทุกครอบครัวนะคะเชื้อสายจีนนะคะ11นะคะ
อืม ค่ะ ช่วงวันที่10วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นะคะ ช่วงวันที่วันอาทิตย์นี่แหละอาทิตย์จันทร์อังคารนี่ก็จะมีการเริ่มแล้วนะคะหลายๆจังหวัดก็เลย
ค่ะ
มีความคึกคักขึ้นแล้วนะในการเข้าไปเตรียมตรวจสอบเรื่องของราคาแล้วก็คุณภาพค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างเช่นที่จังหวัดอุทัยธานี
ค่ะ
ก็เริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ออกไปตรวจตลาดค่ะ ว่าสิ่งของที่จะนำมาจำหน่ายเนี่ยตอนนี้ต้องมีความสะอาดปลอดภัย มีคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็มีป้ายราคาติดอย่างชัดเจนด้วยนะคะ ซึ่งนายบุญเลิกพรหมจิรโชตินะคะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานี เดี๋ยวมาพูดคุยกับเราเรื่องนี้เลย
ใช่ค่ะ
นะคะว่าท่านจะมีนโยบายในการตรวจเน้น ความสะอาดคุณภาพแล้วก็ราคาอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านรองคะรองผู้ว่าคะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับและ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
พิธีกรครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านรองผู้ว่าคะจังหวัดอุทัยธานีได้มีการเข้าไปตรวจสอบดูแลเรื่องของราคาสินค้าและก็สุขอนามัยของประชาชนในช่วงเทศกาลตรุษจีนอย่างไรบ้างคะ
ครับก็เมื่อวานนี้ตอนประมาณ6 โมงถึง7 โมงเช้า ก็ผมและ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเช่น ปศุสัตว์ค้าภายใน ทางอำเภอเทศบาล รวมทั้งสาธารณสุขในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดก็ ไปตรวจ เยี่ยมสุ่มตรวจ ตลาดสด ก็เลือกตรวจตลาดสดเกษตรในเขตเทศบาล เมืองอุทัยธานีนะครับ
ค่ะ
การไปตรวจ
ค่ะ
ก็มีวัตถุประสงค์ก็คือไปดูคุณภาพมาตรฐาน ของ ที่จำหน่ายเช่นหมู ไก่นะครับทั้งผักปลาต่างๆว่า ได้คุณภาพมาตรฐานไหมนะครับอย่างเช่นหมูนั้น สะอาดไหมนะครับ ไก่สะอาดไหมนะครับอันนี้ก็ดูคุณภาพมาตรฐาน
ค่ะ
สำหรับราคานั้นก็ดูว่า